สหรัฐอเมริกามีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นี่คือ สิบ อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมที่สุด หนึ่ง. นิวยอร์กซิตี้ มีแลนด์มาร์คสำคัญ เช่น นิวยอร์กสแควร์และเสรีภาพ สอง. อุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนที่สวยงาม คือหนึ่งในผลงานธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุด สาม. ลาสเวกัส เมืองแห่งความบันเทิง ที่มีคาสิโนและการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ สี่. ลอสแอนเจลิส สถานที่ตั้งของฮอลลีวูดและชายหาดที่มีชื่อเสียง ห้า. วอชิงตันดีซี เมืองหลวงที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามและประวัติศาสตร์สำคัญ หก. อุทยานแห่งชาติยอเซไมต์ชมทิวทัศน์ของภูเขาหินและน้ำตกที่งดงาม เจ็ด. ซานฟรานซิสโก สะพานโกลเด้นเกตและวัฒนธรรมที่หลากหลาย แปด. ออร์แลนโด เมืองที่เต็มไปด้วยสวนสนุกระดับโลก เช่นดิสนีย์เวิลด์ เก้า. นิวออร์ลีนส์ เมืองที่มีชีวิตชีวาด้วยวัฒนธรรมเสียงดนตรีและอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ สิบ. ไมอามี่ ชายหาดที่สวยงาม และชีวิตกลางคืนที่คึกคัก แต่ละสถานที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้การเดินทางในสหรัฐอเมริกาเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และน่าประทับใจ